โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิ สกาเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโน ภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเม สกาเรทุกขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทธานิมยันตังภควันตังวาจายาอภิคายิตุง ปุพพานามการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกะมะลังวสูโร วันทามหังตามรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสาหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสะฆาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเม พุทธัสสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวาสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กาเยนะวาจายะวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเซ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ หันธรรมยังธัมมาภิคิติงกโรมาเซ สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะไสโย โยมะคะปากปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขสะฆาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตังจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัทธุสาสเน ธัมมังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุตโต โยทัพพิโทอริยปุคคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคานังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสาหัสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสะเม สังฆัสสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัทธุสาสเน สังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กาเยนะวาจยะเจตสาวา สังเคกุกัมมังปกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค อันธรรมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยูปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พรัมมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสสาจะมัจฉตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขันจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา อันธรรมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามาเส ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น